สวัสดีครับผม ห่างหายกันไปนานหลายเดือนเลยครับ มันไม่ค่อยมีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆมาให้ลองรีวิว จนเมื่อวานนี่ ไปเจอที่เดิมครับ 7-Eleven มันเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ของสิงห์ครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นเบียร์ เพราะสีกระป๋องอ่ะมันเหลืองใช่ไหม มันมีสิงห์ พอมาอ่านรายละเอียดดูมันคือ นี่ lemonsoda สิงห์เลมอนโซดา นี่เป็นโลโก้สิงห์เหมือนโลโก้ตามขวดเบียร์เลย นี่สิงห์มีรูปเลมอน นี่ lemonsoda zero sugar วิตามินซีสูง เดี๋ยวถ้ากล้องมันสั่นขออภัยด้วยนะครับ ขาตั้งกล้องมันยึดอยู่ขาเดียว นี่ เขาบอกว่าอะไรเนี่ย เครื่องดื่มรสเลมอนผสมโซดา สิงห์เลมอนโซดา เครื่องหมายการค้า เรามาดูนี่0 แคลด้วยนะ คุณค่าทางโภชนาการต่อหนึ่งกระป๋อง พลังงาน0น้ำตาล0ไขมัน0โซเดียม105มิลลิกรัม โอเค มาดูอันนี้ อะไรเนี่ย ข้อมูลโภชนาการ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด บอกไปเมื่อกี้แล้ว วิตามินซี 60% แต่งกลิ่นเลียนธรรมชาติ สารควบคุมความเป็นกรด สารให้ความหวานแทนน้ำตาล ผลิตโดยชวาบางกอกติวานนท์ สมัยนี้ถ้าสังเกตดูตามตู้แช่ร้านต่างๆผมว่า น้ำแบบนี้ออกมาแข่งกันก็หลายตัวเหมือนกันนะ ที่เป็นน้ำวิตามินซีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คงซ่าเพราะมันโซดามันต้องซ่าแน่นอน มีหลายเจ้าเลย นี่มีเครื่องหมายเครื่องดื่มทางเลือกเพื่อสุขภาพด้วย สีสันมันน่าลองดีนะกระป๋อง สวยดิ สีแบบเหลืองๆ โลโก้ ผมเป็นคนชอบเก็บกระป๋องด้วยนะ บางทีดื่มกระป๋องเครื่องดื่มกระป๋องอะไรลายแปลกๆเนี่ย ไม่ทิ้ง เก็บเอาไว้ เผื่ออนาคตมันจะมีค่ามั่ง หรือเปล่านะ โอเค ไม่พูดมาก เปิดดูอ่ะ กลิ่นมันน่าจะกลิ่นเลมอนแล้วต้องซ่า เพราะมันมีโซดา นี่ โอ้โห นี่ เปิดปุ๊บมีฟองเลยครับ เดี๋ยวขอดมกลิ่นหน่อยนะ กลิ่นมันไม่ค่อยแรงอ่ะ มันไม่มีกลิ่นเลมอนที่แบบมันลอยมาแตะจมูกอ่ะ น้ำก็คงจะใสๆ ขอเทเลย น้ำใส ใสขุ่นๆ มีฟองนิดนึง ลองดื่มดู มัน ผมว่ากลิ่นมันไม่แรงด้วย รสชาติซ่า แล้วก็ มีรสเปรี้ยวอ่อนๆนะแบบคือเปรี้ยวเลมอนนะฮะ แต่ว่ามันไม่จัดจ้านมาก มันนุ่มๆ รสชาติพอชิมไปแล้วนะ พอมันกลืนลงคอเนี่ย ความรู้สึกหลังที่กลืนนะคือแบบ อารมณ์เหมือนคุณเหมือนคุณ ดื่มอีโนอ่ะ แต่อีโนมันเข้มข้นกว่า อารมณ์เหมือนอีโนเจือจางอะฮะ ก็รสชาติโอเคนะ ถ้ามาใส่น้ำแข็งดื่มอะไรเงี้ย อันนี้เขาขายราคา 16 บาท เพิ่งออกผมว่าไม่น่าเกินอาทิตย์มั้งเซเว่นยังมีไม่ครบเลยครับบางเซเว่นอะ แถวบ้านผมมี2ที่ ที่หนึ่งมีอีกที่หนึ่งยังไม่มี โอเคครับ วันนี้ถ้าสนใจก็ลองไปดื่มดูครับ หาดื่มดู ไม่ได้ค่าโฆษณาแล้วครับ ตอนนี้โควิดก็ยังระบาดกันอยู่ก็รักษาสุขภาพ ไปไหนก็ใส่หน้ากากล้างมือบ่อย โอเคครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดี